กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจะกัมมัง อสัญจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษอโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรม ต่อกันและกันเลย กรรมใดที่ใครทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอให้มีสิ่งดลใจ ให้เขาเหล่านั้นกลับมีจิตใจเมตตา เป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป อุกาสาอัจจโยโนพันเต อัจจขมา ยะถาพาเล ยะถามูลเห ยะถาอกุศเลเยมะ ยังกะรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโน ปฏิคันหถา อายะติง สังวเรยะยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม ที่ได้กระทำความผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธพระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ลบหลู่เทพธงองค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระเพิง พระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกรธจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ไปขยายใส่ความ ให้ผู้อื่นเข้าใจผิด คิดคดทรยศ หักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทุกท่าน วิบากกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า เคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าเหล่าเซียน พระองค์ใด ภูตผีปีศาจอสุรกายผีสางนางไม้ทั้งที่แก้บนไปแล้วก็ดีหลงลืมไปแล้วก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจะนับประมาณไม่ได้แม้แต่ในชาติปัจจุบันนี้เป็นการไม่สมควรเสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ ขอให้ทุกท่านทุกรูปทุกนามทุกจิตทุกวิญญาณทุกภพทุกภูมิโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทานให้ขาดจากกันในชาตินี้เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติติดภพติดภูมิไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียวและอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์พระโพธิสัตว์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทวยเทพทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14นครบาดาล21ผืนพระธรณีที่รู้นามก็ดีไม่รู้นามก็ดีโปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิดด้วยจิตริษยาอาฆาตพยาบาทด้วยความโลภความโกรธความหลงจองล้างจองผลาญเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจมีอวิชชาตัณหาอุปทานมานะทิฏฐิกิเลสตัณหา108,009โดยรู้เท่าไม่ถึงการชอบอธิษฐานในสิ่งที่ผิดและคำสาปแช่งด้วยความหลงผิดข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ อิมังสัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อาทิฏฐานังปจุทะรามิ ตาติยัมปิ อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิ อาทิฏฐานังปจุทะรามิ คำอธิษฐานใดๆคำสาปแช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติพลัดพรากหรือถึงแก่ความตายข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้นะถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนต้องคำสาปให้มวยมอนถอนด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะคำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใดที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้ เพราะต้องคำสาปให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทธศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมวล สูญด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์ พลังธรรม พลังจักรวาล พลังฟ้าดิน พลังสุริยันจันทรา ดารารัศมี พลังเทพ พลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์ พลังเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย พลังอริยสงฆ์เจ้า พลังธรรมเจ้า พลังพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ โปรดแผ่รัศมีธรรม ให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์โศกโรคภัย สัพพะเคราะห์วิบากกรรมอันใด จงพินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ พบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ในทุกๆ สถานในกาลทุกเมื่อเทอญ